นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับต้นที่ได้ ยอดเยี่ยมนะครับเฮ้ยต้นที่ชนะเลิศนะครับต้นที่ชนะเลิศ ได้เหรียญทองนะครับต้นนี้ นี่ครับ ก็จะเอามาชิงยอดเยี่ยมกันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่5แล้วนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่5โอ้โหใหญ่มากครับต้นนี้
ครับ
นี่ครับใหญ่มาก ต้นนี้
ที่เข้ามาชมวัดขึ้นมานี่ไม่เกิน
เฮียก๊อตครับ
20 เซน
ต้นนี้เป็นของเฮียก๊อตใช่ไหมครับ
เพราะในรุ่นของเขาจะ
ครับ
โอ้โหต้นนี้สร้างนานยังครับเนี่ย
มีไม้จิ๋วแข่งเป็น 10 ต้นหรือ 20 ต้น 30 ต้น
โอ้โหนานอยู่นานแล้วครับ
ต้นนี้คือ
อ๋อ
อยู่กับผม
ได้เหรียญทองในประเภทนั้น
น่าจะ 20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โหสวยมาก
ส่วนต้นนี้เป็นไม้ free form ไม้
ครับอันนี้มันเป็นตะโกนาใต้ตะโกนาธรรมดานี่แหละครับ
ซากก็ได้ที่หนึ่งหรือว่าเหรียญทองในรุ่นของเขา
ใช่ครับ
โอเคครับยินดีด้วยนะครับ
นะครับไม้ free form ก็ได้เหรียญทองในรุ่นของเขา
ครับ
ซึ่งเหรียญทองของแต่ละอีกแล้วนะครับ
นี่นะครับนี่ก็เป็น
the best ทรงต้นกับไม่ทรงต้น
ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น
ไม้ทรงต้นก็คือ
ของเสียก๊อตนะครับเสียก๊อต
ไม้รูปทรง
ต้นใหญ่มากสวยมากนะครับต้นนี้
ยังไม่นำมาไม้พวกนี้คือไม้
เหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ
free form ไม้ทรงอิสระไม้ทรงอื่น
เอาเหรอเหลืออีก 2ต้น
ไม้เราจะแบ่งเป็นยอดเยี่ยมวันนี้เราจะแบ่งเป็น2รางวัล1รางวัลทรงต้นกับรางวัลไม่ทรงต้น
นี่ครับ ดูครับ ต้นนี้
คำว่าไม่ทรงต้นนะมันก็ครอบคลุมเป็นไม้สวนป่าไม้เอ็นชายไม้ซากไม้จิ๋วก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
มันคือ ตะโกนะครับ ตะโก
ไม้ทรงต้นคือไม้ที่มีลำต้นตรงเดี๋ยว
ใหญ่มากต้นนี้ สวยงาม
นำเข้ามาจะเห็นครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะนำเข้ามานะครับ
ดูครับนี่ก็จะมาเรียงนะครับ
เพื่อนที่ ฮัลโหลครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว เดินมาถ่ายรูปได้แต่อย่า
ตอนนี้ก็1 2 3 4 5นี่ครับก็มา5 ต้นแล้วนะครับ
สัมผัสใบ อย่าเข้าใกล้ใบอย่าสัมผัสใบนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ถ้ามี50 ปี 60 ปีขึ้นเป็นไม้ถูกตามครับ มีไม้เป็นไม้ถูกตามธรรมชาติครับเป็นตะโก นะครับเป็นตะโก นาตะโกป่านะครับ เป็นตะโกนาครับ อายุเก่าแก่มากนะต้นนี้ก็ได้ อยู่ในประเภท ไม้ไม่ทรงต้น The best เอ้ยไม่ใช่ The best รางวัลที่1ครับ ได้อันดับที่1นะฮะสวยงามมากตอนนี้เราเหลือทรงต้น ทรงต้นนี่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในเนี้ยถ้าไม้ต้นนี้เข้ามานะ จะได้กลิ่นหอมทั่วห้างเลย ครับเดี๋ยวกำลังนำเข้ามา ต้นนี้ก็ได้เหรียญทองในรุ่นของเขานะครับใบแหลมเห็นหน้าเนี่ยมันจะมีใบแหลมกับใบกลมเราสังเกตจากปลายใบเขานะครับผมต้นนี้
ใช่
ได้ที่หนึ่งในรุ่นของเขาแล้วก็คัดมานะครับต่อไปต้นนี้เป็นโมกทั่วไป
เปิด อะไร
อันนี้มีความพิเศษก็คือโมกหนูลา ครับโมกหนูลามีคุณสมบัติที่ดอกเล็กใบเล็ก เป็นโมกรั้วใช่ครับโมกรั้วโมกที่ปลูกตามบ้านทั่วไปโมกพวกนั้นเนี่ยจะใบจะใหญ่แล้วเวลาเราเอามาทำเป็นบอนไซเนี่ย ข้อมันจะห่าง มันจะไม่สวยเก็บรายละเอียดไม่ได้นะครับโมกตัวนี้สวยที่สุดในงานวันนี้ในรุ่นของเขา เพราะฉะนั้นวิธีการถ้าเพื่อนๆเห็นนะเวลาเขาออกดอกเนี่ย วิธีการทำยังไง ให้ออกดอก ตรงกับ เวลาที่เรากำหนดตรงกับงานประกวดนี่นะครับคือ ความสามารถของผู้เลี้ยง ใส่ใจในรายละเอียดคือก่อนที่จะเอาไม้นำเข้าประกวดเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนดิน ถอดใบออกเอาใส่ใบ เขาใช้กรรไกรตัดใบออกทุกใบเลยเพื่อทำความสะอาดกิ่ง ในระหว่างนั้นเขาก็ต้องกำหนดเวลาว่าอีกกี่วันจะถึงงาน อีกกี่วันจะได้เวลาออกดอก จะพอดีกันเลยไปก็
ไม้นี่ไม้ฟาก
ต้นนี้คือเทียนทะเล
อันนี้ไม้จิ๋ว ไม้อยู่ป่า
แต่ว่าเทียนทะเลเนี่ย เป็นไม้หวงห้ามแต่จริงๆแล้วเทียนทะเลยังไม่ใช่ไม้หวงห้ามเป็นไม้อนุรักษ์
ทรงต้นอีกต้นหนึ่ง ทรงต้นไม่รู้
เพราะว่าถ้าเกิดในพื้นที่ของบ้านเรานะครับพื้นที่ของเราที่มีโฉนดเราสามารถขุดได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้า ไปเกิดอยู่ที่ป่าสวนหรืออุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยถ้าเราไปขุดโดนจับ นะครับโดนจับมีไว้ในครอบครองได้นะครับเป็นไม้อนุรักษ์นะครับยังคนยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น หาที่อยู่ในบ้านเราเอามาทำเป็นบอนไซนะครับต้น นี้ก็ได้ที่หนึ่งของรุ่นเขานะครับได้เหรียญทองแล้วต้นนี้ ที่ภูมิใจนำเสนอคือต้นเนี้ย เพื่อนๆเคยเห็นชาที่อยู่ตามรั้ว ชาฮกเกี้ยนที่อยู่ตามรั้วทั่วไป สามารถเอามาทำได้แบบนี้ แล้วต้นนี้เกาะหินมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี นะครับเกาะหินแล้วเลี้ยงมีความสวยงามต้นนี้ถ้าเพื่อนๆเดินมาดูใกล้ๆนะครับจะเห็นไม้กำลังดอกกำลังตูมๆอีกประมาณ2 อาทิตย์ดอกจะขาวเต็มต้นเลย แล้วใบเนี่ยเงามัน ถ้าใบเงามันเนี่ยบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของไม้ครับเพราะไม้ต้นนี้มีความสมบูรณ์มากต้นนี้ก็ได้ที่หนึ่งหรือว่าเหรียญทองในประเภทไม้เกาะหิน สวยมากครับใช้ระยะเวลาเลี้ยงนานมากนะครับ